วันนี้เราก็มาอยู่กับ Redmi Note สิบ ห้าจี Smartphone ห้าจี ในราคาจับต้องได้ ข้างในจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องข้างในกันดูนะคะ ว่าข้างในเจ้าเครื่องนี้มีอะไรกันบ้างค่ะ อย่างแรกเลยก็คือโทรศัพท์นะคะ กล่องคู่มือแล้วก็เคส นี่ที่จิ้มซิมนะคะ แล้วก็มีสายชาร์จ แล้วก็อะแดปเตอร์ค่ะ อะแดปเตอร์ที่เขาให้มานะคะ เป็นขนาด ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ แต่ตัวเครื่องรองรับได้สูงสุดที่ สิบแปด วัตต์ค่ะ ด้านหลังตัวเครื่องนะคะจะเป็นขอบโค้งมนทั้งสองด้าน ฝาหลังจะเป็นพลาสติก มาพร้อมกล้องทั้งหมด สาม ตัวที่ความละเอียดสูงสุด สี่สิบแปด ล้านพิกเซลค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นแฟลชแบบ True Tone หน้าจอด้านหน้านะคะ เป็นแบบ ไอ พี เอส มีขนาด หกจุดห้า นิ้วมาพร้อมกับ Dot in Display ความละเอียดอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลค่ะ ตัวนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าเราออกไปใช้ข้างนอกโดยที่มีแสงจ้า หน้าจอตัวนี้อาจจะสู้แสงได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ ด้านข้างก็จะมาพร้อมกับปุ่มเพิ่มลดระดับเสียง แล้วก็ปุ่ม power ที่สามารถสแกนลายนิ้วมือได้ค่ะ ด้านล่างจะมาพร้อมกับพอร์ต Type C นะคะ แล้วก็เป็นลำโพง ตัวนี้จะเป็นลำโพงตัวเดียวค่ะ ด้านบนจะเป็นช่องเสียบหูฟังขนาด สามจุดห้า นะคะ ตรงนี้ก็คือ ไอ อาร์ Buster ที่เอาไว้ควบคุมเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ หน้าตาของ ยู ไอ ก็จะเป็นตามสไตล์ของ Xiaomi แบบที่เราคุ้นเคยกันดี ในส่วนของตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็น MIUI สิบสอง ที่ครอบอยู่บน Android สิบเอ็ด ตัวนี้จะเป็น ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แรม สี่ กิก แต่ว่าจะมีตัว แรม แปด กิก ให้เลือกด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบการเล่นเกมนะคะว่า MediaTek Dimensity เจ็ดร้อย ประสิทธิภาพจะเป็นยังไงค่ะ จบแล้ว จากการที่ได้ทดสอบเล่นเกมเมื่อกี้นะคะ รู้สึกว่าเราจะต้องลดคุณภาพของภาพลงเพื่อให้การเล่นเกมของเราเนี่ยลื่นไหลมากขึ้นนะคะ ในส่วนของลำโพงทำได้ดีแต่ส่วนตัวก็คือยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ เพราะว่าเสียงมันไม่ได้กระหึ่ม ด้านนี้ก็จะเป็นคะแนนจาก AnTuTu Benchmark นะคะ โดยที่คะแนนรวมจะอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อยหก ส่วนคะแนนด้านล่างก็คือตามนี้เลยค่ะ แล้วก็เข้ามาสู่โหมดกล้องนะคะ โดยที่โหมดกล้องเนี่ยจะมีโหมด Pro สามารถปรับค่า F ค่า S ได้นะคะ White Balance วิดีโอสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี ส่วนกล้องก็จะเป็นซูมดิจิตอล สิบ เท่า แล้วก็จะมีโหมด Portrait แล้วก็มีโหมดกลางคืน Panorama Slow Motion ในโหมดกล้องปกติก็จะมีโหมด เอช ดี อาร์ แล้วก็โหมด เอ ไอ มาให้ด้วยค่ะ นี่ก็เป็นภาพถ่ายจากโหมดกล้องปกตินะคะ ภาพนี้จะเป็นซูม สิบ เท่า โหมดมาโครก็ทำออกมาได้ดี สรุปเลยนะคะก็คือ Redmi Note สิบ ห้าจี ตัวนี้ในราคาแค่ หกพัน กว่าบาทก็ถือว่าทำออกมาได้ไม่แย่ ที่สำคัญคือเขารองรับ ห้าจี ส่วนในมุมของการใช้งานนะคะ Redmi เขาก็ใส่ฟีเจอร์หลายๆตัวมาให้เราครบอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล้องวิดีโอหรือว่า โหมด เอ อาร์ Buster ที่สามารถควบคุมเครื่องใช้ไฟฟ้าได้ เขาก็ทำได้ออกมาดีค่ะ การเล่นเกมก็ถือว่าทำออกมาได้ไม่แย่นะคะ ยังไหลลื่นอยู่ สรุปเลยนะคะสำหรับคนที่อยากได้โทรศัพท์มือถือ ห้าจี แต่ยังมีงบประมาณไม่มาก แนะนำเลยค่ะ Redmi Note สิบ ห้าจี ค่ะ